สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมพาท่านมาอยู่ที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ วัดพนมพัฒนาตำบลจิกเดก บ้านจิกเดกนะครับตำบลจิกเดก อำเภอพนมดงรักนะครับ
ที่พูด6263เนี่ยเจอพนักมาแล้ว
ก็ ตรงนี้ก็จะเป็น เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ซึ่ง เป็นที่ไหว้สักการะของ ชุมชนบ้านจิกเดกตรงนี้นะครับ มาดูนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ต้นก็หลายปีมาแล้วนะครับ นี่คือ เจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ ที่วัดพนมพัฒนา บ้านจิกเดกนะครับตำบลจิกเดก อำเภอดงรักนะครับ จังหวัดสุรินทร์ ก็มีหลายต้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรากนะครับ ซึ่งยังไม่ได้ทำพิธีอะไรต่างๆนะครับ ก็ จะเป็นลักษณะนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางของต้นก็อยู่ประมาณ 50 เซนติเมตรนะครับ ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ 5 เมตรนะครับ มาดูนะครับ ครับนี่ก็เป็น ห้องของ ท่านเจ้าอาวาสนะครับ
เนื้อ
เนบรอนี่
เหล็กไหลนะ เหล็กไหลเนี่ย
ไอ้นี้เขาว่าเหล็กไหลนะครับผมก็ไม่รู้เด้อเพราะผมก็ คนเกิดมาเมื่อวานซืนก็ไม่รู้กับเขานะครับ
เหล็กไหล
ใครอยาก ได้บูชาก็มาเอาที่วัด นะครับกับหลวงพ่อได้เลยหลวงพ่อท่าน แจกไหม